สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่ ช่อง โฮมกัน channel นะครับ หรือว่า โฮมกันสุแนว วันนี้นะครับก็ จะมารื้อฟื้นวิชา มารับจ็อบนะครับ ติดตั้ง แอร์นะครับซัมซุง 12,000 BTU นะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องดู สถานที่ก่อนนะครับว่าลูกค้านอนหันหัวไปทางไหนนะครับ ให้ติดตั้งแอร์ให้ลม พัดใส่ด้านข้างของคน เวลาเรานอนนะครับ ถึงจะถูกหลักการ จากนั้นนะครับเราก็ เลือก ทำเลนะครับ ที่ใส่ผนังนะครับ ผนังด้านนี้นะครับผนังด้านนี้ คนนอนฝั่งนี้นะครับ เขาเรียกว่าแผ่นเพจสำหรับแขวน ตัวคอยล์เย็นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวทำการ วัด ระดับ ทำการวัดแผ่นเพจนะครับโอเค เพื่อจะเจาะรูทะลุไปด้านนอก นะครับ เราจะทำการ ถุงรองฝุ่นนะครับ แล้วก็ทำการเจาะ ด้วยสว่านกระแทกสว่านโรตารี่นะครับ ดอกสว่านเบอร์ 6ใช้พุกพลาสติกเบอร์ 7นะครับ อุปกรณ์อีกอย่างนะครับ สว่าน ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ บอนชินะครับที่โฆษณาขายใน Lazada นะครับ ก็ใช้งานดีนะครับซื้อมาไม่มีปัญหามีแต่ แบตเตอรี่นะครับ ได้เปลี่ยนใหม่ประมาณ2รอบแล้ว2ก้อนแล้ว โอเคนะครับ จากนั้นก็ทำการเจาะด้วยโฮลซอนะครับ ขั้นตอนต่อไป นี่นะครับ โฮลซอ ปรับโหมดไม่ต้องกระแทกนะครับ โหมดธรรมดา เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เองทำงานเอง สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการ ต่อสายไฟก่อนครับ สายไฟที่จะเชื่อมไปหาคอมเพรสเซอร์นะครับ อันนี้จะเป็นซัมซุงรุ่นระบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ ถ้าอินเวอร์เตอร์จะมี 3 สายนะครับ จะมี line neutral แล้วก็สายสื่อสารระหว่างตัวคอมเพรสเซอร์กับตัว indoor นะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีเป็นสายเบอร์ 2.5 นะครับ มันจะมี mark ไว้อยู่นะครับว่า ช่องไหน neutral ช่องไหนไลน์นะครับ เราก็ต่อตามที่เขาเขียนบอกไว้ หมุนให้ตึงมือพอดีนะครับ แล้วก็ล็อกตัวล็อกสาย ตรงนี้มันจะมีสปริงอยู่นะครับ สปริงกันท่อพับนะครับ เราค่อยๆดัดขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ยกขึ้นแขวนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสายไฟสำหรับต่อไฟเข้านะครับ ไฟจากเบรกเกอร์นะครับ บางรุ่นจะไม่มีสายแบบนี้นะครับ บางรุ่นจะให้ต่อ ถ้าเป็นมิตซูจะต้องต่อจากตัว outdoor นะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์มาหาตัวข้างในนะครับ แต่ของซัมซุงตัวนี้สำหรับต่อไฟเข้า ถ้าอยู่เกาหลีเขาจะทำเป็นปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ แต่ถ้าของไทยนี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถจ้ำไฟจากเบรกเกอร์ที่เราทำนะครับ เข้าได้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะยกขึ้นแล้วนะครับ ครับสำหรับไฟนะครับเราก็ต่อจาก ปลั๊กตัวนี้นะครับ เพราะว่าเช็คแล้วดึงมาจาก เบรกเกอร์ด้านบนบ้านนะครับ ซึ่งบ้านก็จะเป็นบ้าน ไม้ เก่านะครับ ก็ดึงมาจากเบรกเกอร์ด้านบนแล้วก็ ต่อมาแล้วก็ มาเข้าแอร์ตรงนี้นะครับรางไฟเป็นรางไฟ พักพอดีเลยนะครับ ไม่ได้เดินนะครับ ก็ ประหยัดเวลาไปอีกนะครับจำสายเรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับการเดินท่อนะครับ เราก็จะใช้เข็ม เพื่อ ไว้รัดท่อด้วยนะครับ อันนี้เป็นราง ขนาด 75 มิลนะครับ ราง 75 นะครับ นี่ครับ เราก็จะทำให้ จากนั้นเราก็ประกอบคอมนะครับ ประกอบขาแขวนนะครับ ไม่ใช่ประกอบคอม ขาแขวนคอมขนาด 45 มิลนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็ เราก็แกะคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็วัดระยะ รูนะครับ ที่เราจะยึดขาแขวนคอมนะครับ ตัวนี้ 12,000 BTU นะครับ คอยแผงคอยร้อนเป็น ทองแดงนะครับ ระยะ ที่คอมเมื่อกี้ 51 เซนนะครับ ผมก็ยึดไปแล้วขาหนึ่งครับ นี่เป็นใช้ผมจะใช้พุกคอนกรีตแบบนี้นะครับ เวลาเราตอกเราเอาด้านที่มันมีเกลียวนะครับ เข้าไป แล้วเราก็ตอกเลยนะครับ ครับดอกสว่านขนาด น่าจะ10 มิล 12 มิลนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับใช้บล็อกสว่านเบอร์ 11นะครับ ลองหมุนๆอย่าเพิ่งหมุนแรงนะครับ ลองหมุนดูก่อนว่ามันเกลียวมันเข้าไหม ถ้าเกลียวมันเข้าแบบนี้นะครับ ก็ เราค่อยใช้ค้อนนะครับต่อขยับครับผมหลังจากนั้นแล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็ยกคอมขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ได้ระยะเป๊ะนะครับ รูกับขาแขวนเราก็ใส่ยางรองนะครับซัมซุงนี่จะแถมยางรองมา แล้วก็ยึดน็อตนะครับน็อต4ตัวนะครับ นี่นะครับ เป๊ะเลยนะครับได้ระดับ ครับ นี่นะครับ ผู้ช่วยช่างโอ้กุญแจหลุดมือ
ปีนกล่องปีนกล่อง
นี่นะครับ นี่จะเป็น ตัวล็อกมันจะมีขนาดบอกอยู่นะครับ นี่ครับ1/2ก็4หุนนะครับ1/4ก็2หุนนะครับนี่ อันนี้เป็นขนาดแอร์ขนาด 12,000 BTU นะครับ มันจะใช้ นี่นะครับขนาด1/2ขนาดครึ่งนิ้วนะครับท่อดูด ส่วนท่อฉีดหรือท่อไฮก็จะขนาด ส่วนใหญ่แอร์ขนาดเล็กก็จะ ขนาดเท่ากันนะครับ1/4 2หุนนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการต่อท่อเราจะวัดระยะก่อนนะครับ เราต้องหมุน ตัวล็อกนะครับ คือ คอยล์เย็นนี้เขาจะอัด ออกซิเจนนะครับ เพื่อ ให้แน่ใจว่า แผงคอยล์เย็นนี้ไม่รั่วนะครับเขาจะทำการ test ก่อนแล้วก็อัด นะครับ ครับนี่คือการ ดัดท่อนะครับ bender นะครับ วิธีการใส่นะครับ ก็ใส่แบบนี้นะครับ จุดที่เรา mark ไว้เราจะหมุนไปทางขวานะครับ ใส่ไปทางขวานะครับแล้วเราก็ นี่ครับ ปึ๊บ ประมาณนี้ครับ ครับเราก็ได้ ขัน flare นะครับ ตัวที่ต่อกับคอยล์ เย็นด้านในแล้ว แล้วก็เดินท่อ มาแล้วนะครับ นี่นะครับเหลือเราวัดระยะแล้วก็ตัดแล้วก็เข้าท่อ ที่คอมนะครับ แล้วก็จะทำการแว็กนะครับต่อไป ต่อไปจะเป็นการ แว็กนะครับ หรือการดูดอากาศออกจากระบบนะครับ อันนี้เป็น service valve นะครับท่อ low ท่อด้านดูดนะครับ ตัวนี้เป็นท่อด้าน high คือท่อฉีดนะครับ ฉีดไปแล้วก็จะวนกลับมานะครับ ตอนนี้วาล์วน้ำยามาจากโรงงานเขาจะล็อกไปอยู่นะครับ เขาอัดน้ำยาใส่ในคอมมาแล้ว เรายังไม่ได้เปิดนะครับ เราจะต้องแว็กก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะถึงกันนะครับ คือวาล์วจะอยู่ในนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะปกติต้องเป็นสายสีน้ำเงินนะครับ เพราะว่าแต่ว่าสายสีน้ำเงินมันเสียก็เลยต่อสีแดง เอาสายสีแดงมาแทน ครับ เปิดเลยนะครับ ครับเข็มเกจ ด้าน low ก็จะวิ่งนะครับ ปกตินะครับจะเป็นต้องใช้เกจที่เป็นน้ำยา 32นะครับ แต่อันนี้ผมเอามาใช้ แว็กเฉยๆนะครับ ไม่ได้ใช้ในการ วัดนะครับในการวัดจะมีเกจอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ safety valve นะครับ กันน้ำยากระเด็นนะครับ ก็หมุนเข้าไปนะครับ เข็มก็จะ วิ่งลงนะครับ ตัวเครื่อง vacuum นะครับ จะมี ควันออกมานะครับ คือมันจะดูดความชื้นออกจาก ในระบบนะครับ ยี่ห้อวาลูนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตที่เข็มนะครับ แล้วก็ฟังเสียงเครื่องแว็กนะครับ ถ้าเครื่องมันหนักๆเสียงมันวอวอวอแสดงว่า มันอาจ รั่วแล้วนะครับ คือเราอาจทำแฟร์ทำหมุนแฟร์ไม่แน่นนะครับ อันนี้ถือว่าเสียงแบบนี้ก็ ถือว่า เกือบได้แล้วนะครับ หมายถึงว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เราต้องแว็กประมาณ 15 นาทีนะครับ พอแว็กไปได้สักพักเราก็ปิดเกจนะครับ แล้วก็รอดูเข็มนะครับ ครับผ่านไป 15 นาทีนะครับ เราก็ปิดเกจก่อนนะครับ แล้วก็รอดูเข็มว่าจะรั่วหรือไม่รั่วนะครับ เราใช้หลักการ คือดูเข็มนะครับ ไม่ได้ มีเครื่องเช็คการเครื่องตรวจเช็ค ว่ารั่วนะครับ เราไม่ได้มีอุปกรณ์ไฮเทคนะครับ เราใช้ประสบการณ์เอานะ ปิดเครื่องแว็กไปนะครับครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เรา เช็คแล้วว่าไม่รั่วนะครับ เราก็จะมาเปิดน้ำยา เข้าระบบครับ ปิดท่อ service ไว้ก่อนนะครับ เราจะเปิดท่อ high ก่อนนะครับ ท่อทางฉีดนะครับ เปิดเป็นจังหวะนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ
อย่าผิดกัน
ครับ
เออ
ปล่อยเลยครับยาว นี่ครับคันถังก็สุดแล้วก็โยกขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็เปิดท่อโลนะครับ ท่อทางดูด นี่ครับ เบรกเกอร์ขึ้น ดังตีดแล้วนะครับเมื่อกี้ เปิดนะครับ ปรับอุณหภูมิลงนิดนึงครับ โหมดไปที่กู้ นะครับแล้วก็ ครับคอมทำงานแล้วนะครับ ครับขั้นตอน สุดท้ายนะครับก็คือการเก็บงานนะครับ จุดนี้นะครับสำคัญนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับมดแล้วก็แมลงนะครับ ผมใช้ซิลิโคนนะครับ อุดนะครับอย่างดีนะครับกันมดกัน แมงบางทีมีงูก็มีนะครับถ้ามันรูถ้าเราปล่อยเป็นรูไว้งูพวกงูเขียว งูตัวเล็กๆนะครับมันจะเข้าไปนะครับอันนี้ต้องเก็บงานให้ลูกค้าดีๆนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ส่งมอบงานครับ แอร์ซัมซุง 12,000 BTU รุ่นธรรมดานะครับ ปกติจะมีอุปกรณ์มาวัดอุณหภูมินะครับ วัดอุณหภูมิที่หน้าเครื่องครับ แต่วันนี้รีบหน่อยรีบไปหน่อยนะครับแต่ปกติแล้วก็แอร์ใหม่ๆไม่ค่อยมีปัญหาครับ โอ้เย็นฉ่ำนะครับ นี่ก็ให้ปรับไว้ที่25โอ้ตัดแล้วนะครับตัดแล้วตัดที่5ก็ตัดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับส่งมอบงานครับ งานติดตั้ง แอร์ซัมซุงครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม